เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนฝาครอบท่อไอเสียให้เป็นสีดำนะ ปกติมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ สีขาวแล้วสีเงินวะ โอเคครับตอนแรกเราก็ถอดออกมากันเลย อื้อหือข้างในเย็นมากเลยทุกคน นี่วางไว้กับพื้น ก็มันก็เป็นรอยนิดนึงนะฮะทุกคน มันเด่นเกินไปไง แล้วเราก็จะใช้สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม สีดำด้านนะฮะ ก็ป๋องห้าสิบบาทเองทุกคนไม่แพง นี่ก็คือกระดาษทรายที่เราจะใช้ก็เป็นเบอร์สามร้อยกับเบอร์หนึ่งพันนะครับ แต่ผมก็จะใช้แค่เบอร์หนึ่งพันก็พอนะฮะ เพราะว่าสามร้อยมันเดี๋ยวจะเป็นรอย นี่ขัดเอาประมาณนี้ก็พอฮะ แหมล่อซะเหนื่อยเลย นี่พ่นไปพ่นไป อืมชิ้นงานที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวพ่นอีกทีนึง นี่ฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็นำไปใส่รถกันดีกว่าทุกคน อู้ว้าวโคตรเท่เลยด้วยแบบ มันดุมากเลยแบบดำด้าน โอ้โหโคตรเท่เลย เท่จัดอ่ะดูดิ แบบน็อตเราแบบน็อตเลดเราแบบ ชูโรงในจังหวะนี้ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ